สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอาหารมื้อนี้นะครับสำหรับผมนะครับ นี่คือข้าวเหนียวนะจ๊ะ แล้วอันนี้เป็นอะไรนะจ๊ะ โอ้โหนะครับ ก็เป็นกระดูกนะครับ เป็นแล้วก็ไส้อ่อนของหมูนะครับผม แล้วตรงนี้นะครับจะเป็นส้มตำปูม้านะครับ ส้มตำปูม้าสดนะครับ ส้มตำปูม้าสด ส้มตำปูม้าสดนะครับผมนะครับ ตายแล้วนะครับผม แล้วต่อไปก็ลาบหมูนะครับ ลาบหมูน้ำตกนะครับ ไม่แน่ใจน้ำตกหรือเปล่านะครับ ต่อไปก็จะเป็นส้มตำนะครับ ส้มตำนะครับ ส้มตำ ส้มตำนะครับ ไม่แน่ใจว่าแซ่บหรือเปล่านะครับ คอหมูนะครับผม คอหมูย่างครับผม แล้วก็ชิคเก้นไก่ทอดนะครับ นะครับ มื้อนี้นะครับ น่าจะชอบ ผมชอบส้มตำปูม้ามากๆเลยนะครับผม แล้วก็นี้ด้วยนะครับ เป็นสิ่งที่ผมมาทุกครั้งก็ต้องทานทุกครั้งเลยนะครับ ร้านนี้อร่อยมาก ไม่บอกนะครับว่าอยู่ที่ไหน ต้องมากินกับผมเท่านั้นครับผม สวัสดีครับ